ตัวเนี้ยพี่วิวอยากได้เองเพราะอะไรรู้ปะพี่วิวเกิดวันอังคารนั่นเองนะคะแล้วเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารควรที่จะใช้กระเป๋าสตางค์สีเหลือบมุกตอนนั้นคิดในใจโอ้ยกูจะไปหากระเป๋าสีเหลือบมุกที่ไหนได้วะ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Million View นะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวกระเป๋าแบรนด์เนมนั่นเองนะครับแต่วันนี้พี่วิวจะเข้ามาพูดกันในหมวดของกระเป๋าสตางค์นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ยจริงๆแทบจะเป็นปัจจัยแรกๆที่เราจะเริ่มหาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมกันเลยด้วยซ้ำถูกไหมครับทุกคนซึ่งเพื่อนๆเนี่ยบางคนก็แบบพี่วิวอยู่อยากให้พี่วิวช่วยรีวิวกระเป๋าสตางค์บ้างค่ะพี่วิวรีวิวแต่กระเป๋าแบบหลายหมื่นหลายแสนมากเลยพี่วิวลองเริ่มที่กระเป๋าสตางค์ดีไหมคะอะไรอย่างเงี้ยโอเค วันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเลือกกระเป๋าสตางค์ละกันเนอะว่าควรที่จะเลือกประเภทไหนแล้วแบบไหนเหมาะสมกับเราบ้างนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของ Million View นะครับ Subscribe เลยนะครับรวมไปถึงพี่วิวมีเพจด้วยนะครับเกิดแบบพี่วิวเบื่อเบื่อของชิ้นไหนกระเป๋าใบไหนพี่วิวก็จะไปโพสต์ลงในเพจนะครับให้เพื่อนได้แบบซื้อกันไปในราคาถูกๆนะครับบอกเลยว่าพี่วิวเนี่ยใช้ของค่อนข้างเบื่อเร็วมากก็จะแบบปล่อยไวมากนะจ๊ะแล้วก็ราคาถูกมากเพื่อนๆก็จะเข้าแบบติดตามเพจกับพี่วิวเยอะมากก็เพจชื่อเดียวกันเลย Millionview.s เหมือนกันนะครับรวมไปถึง IG ถ้าเกิดอยากจะไปดูไลฟ์สไตล์พี่วิวนะครับก็เรื่อยๆเปื่อยๆยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยละกันว่าพี่วิวจะแนะนำกระเป๋าสตางค์แบบไหนกันบ้างนะครับไป โอเคนะครับกระเป๋าสตางค์ที่พี่วิวเลือกใช้แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่วิวเป็นสาวกของกระเป๋า Chanel นั่นเองนะจริงๆเนี่ยพี่วิวเริ่มจากกระเป๋าตังค์หลุยส์วิตตองมาก่อนแบบลาย monogram ทั่วไปเป็น long wallet บ้างเป็นแบบสั้นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนที่ใช้หลุยส์วิตตองพี่วิวก็รู้สึกว่าสมัยก่อน canvas เขาว่ามันค่อนข้างดีนะใช้แล้วมันทนมากเลยนะแต่พออายุการใช้งานในกระเป๋าก็จะมีความเหนียวลอกเกิดขึ้นใช่ไหมบางอันก็จะมีความแบบหนังมันเริ่มบูดแล้วกลายเป็นยางๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยในหลุยส์วิตตองพี่วิวก็เลยลองเปลี่ยนแบรนด์ดูนะครับก็คือจริงๆไปหลายแบรนด์เหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับพี่วิวสาวก Chanel ก็เลยมาจบอยู่ที่กระเป๋า Chanel เนื่องจากหนังของ Chanel เนี่ยเขามีให้เลือกหลายแบบทรงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเกือบทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงฟังก์ชันในการใช้งานค่อนข้างที่จะครอบคลุมเรื่องของการดีไซน์และฟังก์ชันในการใช้ในแต่ละบุคคลทีนี้วันนี้นะพี่วิวก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเลือกกระเป๋าให้เหมาะกับคุณนั่นเองนะครับปัจจัยแรกๆเลยของพี่วิวนะครับแต่ก่อนคือหนึ่งพี่วิวเป็นคนมีการ์ดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการ์ดส่วนลดการ์ดเข้าฟิตเนสการ์ดไปซื้อของส่วนลดนู่นนี่รวมถึงบัตรเครดิตบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเกือบยี่สิบใบนะครับพี่วิวก็เลยจะใช้เป็นแบบนี้นะครับเป็นนั่นก็คือ long wallet นั่นเองนะครับแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะใส่ของได้จุมากๆนะครับด้านในเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บใช่ไหมครับก็จะมีให้ใส่การ์ดแบบนี้เลยใบแรกที่พี่วิวใช้ก็รู้สึกจะเป็นหนังคาเวียร์สีดำนะตอนนั้นที่พี่วิวใช้แล้วก็ปล่อยขายไปในราคาแบบไม่เกิน สองหมื่น แล้วเพื่อนๆก็มาแย่งกันในเพจพี่วิวแบบเยอะมากนะครับแต่อย่างที่พี่วิวบอกเลยนะครับกระเป๋าใบนี้มันไม่ practical กับพี่วิวเพราะว่าพี่วิวใส่ลงไปในกระเป๋าแบบ Chanel Boy อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Sandal Bag ที่เป็นแบบ Dior อะไรอย่างเงี้ยมันใส่ลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่ากระเป๋าไซส์มันใหญ่บาง มากนะครับก็เลยเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นั่นเองนะครับตอนนั้นพี่วิวคิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีทั้งแบบใส่ card holder แล้วก็จะมีเป็นแบบตัว small wallet นะครับแล้วมันก็ยังออกมาเป็นรุ่นแบบที่เป็นคล้ายๆ pouch เล็กๆเสียบโทรศัพท์มือถือได้ด้วยแล้วก็ใส่เงินได้ด้วยใส่บัตรได้ด้วยแต่มันก็จะเป็นแบนๆแล้วก็ยาวๆแบบนี้เหมือนกันพี่วิวก็เลยเอ๊ะจะตัดสินใจเลือกแบบไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่วิวจะมาให้ดูกันนะสุดท้ายว่าพี่วิวเลือกแบบไหนกันนะครับ อ่ะเริ่มเป็นที่กระเป๋าไซส์ที่รองลงมาจากตัว Long Wallet แล้วกันนะครับก็จะเป็นตัว Chanel Classic Flap ไซส์หกนิ้วนั่นเองนะจ๊ะตัวเมื่อกี้เจ็ดนิ้วครึ่งใช่ไหมตัวนี้เหลือหกนิ้วนะครับค่อนข้างที่จะสั้นกว่าตัวนี้ค่อนข้างสวยมากเลยพี่วิวชอบมากเลยเพราะว่าเป็นสีดำนะแต่เนื้อเป็น glitter เนื้อเป็น glitter ยังไงลองดูเข้าไปใกล้ๆเห็นป่ะมันจะมีเม็ดเม็ดสีขาวๆอยู่บริเวณเนื้อของกระเป๋านั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอะไหล่เขาเนี่ยเป็นลมควันสีดำด้วยนะเนี่ยเป็นลมควันสีดำเปิดด้านในมาเป็นแบบนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานคล้ายๆกับตัว Long Wallet ก็คือเปิดขึ้นมาปึ๊บเราก็สามารถเปิดช่องแบบนี้เข้าไปได้เลยนะครับก็คือใส่การ์ดด้านหน้าได้ สามแล้วข้างหน้าอีกสามนะครับก็คืออย่างนี้เลยใส่บัตรค่อนข้างได้เยอะนะแต่ถ้าจะใส่เงินจะต้องพับเงินลงไปนั่นเองนะจ๊ะบางคนก็ถนัดนะในการใส่แบบนี้ก็คือพับเงินแบบอ่ะพับครึ่งแล้วก็สอดลงไปอย่างเงี้ยก็สามารถเก็บได้นะครับพี่วิวว่าไซส์ประมาณนี้ก็กำลังดีสำหรับคนที่แบบชอบที่จะพกพากระเป๋าแต่ถามว่าถ้าเป็นพี่วิวที่ชอบอันนี้ไหมอันนี้มันใส่บัตรได้แค่ประมาณหกใบพี่วิวอาจจะยังไม่เพียงพอก็เป็นตัวเลือกละกันเดี๋ยวพี่วิวเทียบให้ดูละกันนะสำหรับตัวนี้กับตัวที่เป็น long wallet เจ็ดนิ้วครึ่งกับหกนิ้วเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอ่ะและนี่ก็คือไซส์เจ็ดนิ้วที่เป็น long wallet ปกตินั่นเองนะจ๊ะก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองเลือกใช้ดูนะครับว่าสองอันนี้คุณชอบแบบไหนนะทีนี้มันมี choice ที่พี่วิวรู้สึกว่าตกลงปรงใจกับกระเป๋าสตางค์ของ Chanel นั่นก็คือไซส์นี้นั่นเองนะนี่เลยรุ่นนี้สังเกตได้เลยนะครับมีคนรีวิวเยอะมากแล้วก็มีคนขายใน ไอ จี ก็เยอะมากเพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบฮอตฮิตมากๆนะครับสำหรับกระเป๋า Chanel Small Wallet นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าลักษณะของกระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นหนังคาเวียร์แบบนี้แล้วก็เงาสวยมากนะใบนี้อะไหล่ตรงนี้เป็นสีเงินนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟังก์ชันการใช้งานเปิดไปปุ๊บนี่ด้านในนะครับด้านในของเขาเนี่ยสามารถกางออกมาได้แบบนี้เก็บบัตรได้หกใบแบบนี้นะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถเก็บธนบัตรแบบไม่ต้องพับได้นั่นเองนะครับก็คือเข้าช่องนี้ไปเลยนะใบนี้ดีอย่างนี้นั่นเองนะครับด้วยฟังก์ชันแล้วก็ด้วยความทนทานของเขาพี่วิวบอกเลยนะครับว่าเล็บไปขูดอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นรอยจะอยู่ทนกับเราไปแบบ สามสี่ ปีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำสปาไม่ต้องทำอะไรเลยและที่สำคัญของกระเป๋าเจ้าตัวนี้คือนี่จ้าด้านหลังนะครับเขาก็จะมีตัวซิปแบบนี้ให้ใส่เหรียญนั่นเองนะจ๊ะก็เลยต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์พี่วิวมากๆนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนแต่ที่สำคัญคือตอนที่พี่วิวใช้มันมีปัญหาอยู่นิดนึงคือพอพี่วิวใส่เหรียญเนี่ยมันแหกได้แค่นี้นะเนี่ยมันก็คือต้องเอาแบบนิ้วนิ้วสองนิ้วแล้วก็แบบเข้าไปแล้วก็แบบ อยู่ไหนอยู่ไหนจ้าอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วก็ช่องข้างในตอนเก็บแบงค์พันมันค่อนข้างแคบคือมันมันวางได้หมดแหละแต่มันก็ค่อนข้างแคบนิดนึงเนาะแต่พี่ว่ากระเป๋าตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานได้เป็นอย่างดีมากๆใบนี้เนี่ยราคาสนนอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับก็เป็นเจ้าตัว small wallet นะครับสำหรับไซส์นี้นะพี่วิวชอบมากๆนะมาต่อกันดีกว่านะครับสำหรับกระเป๋า Chanel อย่างที่พี่วิวบอกนะครับว่าบางทีเราซื้อกระเป๋าใบนี้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่แบบการ์ดเรายังเหลืออีกสิบกว่าใบแล้วจะไปใส่ที่ไหนนะครับพี่วิวก็แนะนำว่าควรที่จะทำกระเป๋าแยกมาอีกสักใบหนึ่งนะครับซื้อกระเป๋าที่ใส่เหรียญเนี่ยแยกเราจะแนะนำนะครับให้คุณไปซื้อเป็นนี้เลยจ้ะตัวนี้นะครับก็จะเป็น Chanel Card Holder หนัง Pearly นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าหนัง Pearly เนี่ยเขามีความสวยงามนะเรื่องของความเงาวาวอันนั้นก็คือเป็นความพิเศษของหนังคาเวียร์รุ่น Pearly ตัวนี้นะจ๊ะแล้วที่สำคัญที่พี่วิวแนะนำว่าทำไมต้องเป็นเจ้าตัวนี้นะเพราะหนึ่งตัวนี้เนี่ยเขาสามารถใส่นามบัตรได้เยอะมากหนึ่งช่อง compartment ใหญ่ๆนะแล้วก็สามารถใส่บัตรยี่สิบกว่าใบได้เลยนะครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็ใช้ตัวนี้เลยเป็นกระเป๋าสตางค์เลยก็มีนะตอนนี้เห็นเยอะมากเพราะว่าคุณผู้หญิงเดี๋ยวนี้ซื้อกระเป๋าใบเล็กลงเล็กลงเล็กลงซึ่งตัวนี้เนี่ยไซส์มันค่อนข้างเล็กมากและที่สำคัญนะครับราคาเขาน่ารักมากใบนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ที่ร้านคุณแอรี่นะครับทีนี้ถ้าเกิดไม่ชอบสีนี้ตอนนี้ที่ร้านเขาก็มีสีนี้ด้วยจ้ะตัวนี้ก็จะเป็นหนังคาเวียร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็น sew back ทั้งใบนะครับด้านในเป็นเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นแบบ single compartment แบบนี้นะครับสามารถใส่การ์ดได้ค่อนข้างเยอะตัวนี้ก็น่าสนใจที่ร้านเขาขายอยู่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ไปกันต่อดีกว่านะครับเพราะว่าพี่วิวยังมีตัว limited ที่พี่วิวอยากได้อยู่ใบนึงพี่วิวชอบมันมากนะจ๊ะนั่นก็คือนี่นั่นเองตัวนี้เนี่ยมันเป็น card holder เหมือนกันนะครับแต่สีเขาเนี่ยสีเขาจะเป็นเหลือบมุกชมพูชมพูนะครับเป็นสีแบบมุกมุกแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็เป็น limited edition ที่สำคัญเป็นแบบ zippy นะจ๊ะก็สามารถใส่การ์ดได้เยอะมากแล้วก็มีการแบ่งช่องต่างๆนะครับสามารถแบ่งอันนี้เป็นการ์ดอันนี้เป็นเงินได้เลยแล้วก็ต้องบอกว่ามันจุมากนะครับด้วยความที่ไซส์มันป่องได้ค่อนข้างเยอะนะตัวเนี้ยสวยมากและที่พี่วิวอยากได้เองเพราะอะไรรู้ปะพี่วิวเกิดวันอังคารนั่นเองนะครับแล้วเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารควรที่จะใช้กระเป๋าสตางค์สีเหลือบมุกตอนนั้นคิดในใจโอ้ยกูจะไปหากระเป๋าสีเหลือบมุกที่ไหนได้วะใครเกิดวันอังคารเหมือนพี่วิวนะแนะนำว่าต้องไปหากระเป๋า Chanel รุ่นที่เป็นมุกมุกเหลือบๆแบบนี้นะจ๊ะเพราะว่ามันจะส่งเสริมเรื่องของดวงเรานั่นเองและที่สำคัญลักษณะเขาดีมากตรงที่มันเป็นกระเป๋าซิปปี้เขาบอกว่าการใช้กระเป๋าซิปปี้แบบนี้นะครับการเงินการงานก็จะดีนะครับแล้วก็ถ้าเรารูดซิปปิดมาปุ๊บเนี่ยเงินก็จะไม่ไหลออกไปได้ง่ายๆก็จะทำให้เราแบบเก็บเงินได้เยอะนั่นเองนะถือว่าเป็นตัวที่พี่วิวคิดว่าเสร็จฉันแน่ตัวนี้ก็เป็น Chanel Zippy นะ Holder นะครับ Polo ยี่สิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับทีนี้นะครับยังไม่จบในเรื่องของกระเป๋าสตางค์นะยังมี card holder ในรูปแบบกระทัดรัดบางเฉียบแล้วก็สามารถใช้งานได้เยอะนะพี่วิวเห็นเน็ตไอดอลหลายคนใช้กันแบบนี้เยอะมากเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบใช้ card holder ลักษณะแบบนี้กันจ้ะเพราะว่าหนึ่งเจ้า card holder ตัวนี้เนี่ยไซส์เล็กมากและที่สำคัญคือเขาบางเฉียบแบบนี้แบบนี้เลยเหมือนเป็น card holder ธรรมดาที่แบบเอาไว้สำหรับเก็บของนะตัวนี้เป็นสีชมพูน่ารักมาก แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดเห็นโลโก้เป็นมุกๆแบบนี้เป็นตัว limited edition นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถแหกตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นเงินธนบัตรต่างๆ ได้นะครับ ตัวนี้ใส่จุอยู่นะ ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจ ราคาสำหรับเจ้าราคาตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ อันนี้มันเป็นสีแบบ limited นะครับ ก็หาไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่มีขายแล้วนะถ้าเกิดใครชอบก็ติดต่อติดตามกันได้ที่ร้าน Usedbrand แปดแปด ที่พี่วิวบอกแล้วกันเนาะ สุดท้ายก่อนที่จะจบสำหรับการรีวิวกระเป๋าสตางค์ของ Chanel จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็จะมีพวกกระเป๋าใส่เศษสตงเศษสตางค์อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บเศษสตางค์แบบน่ารักน่ารักนะ ก็จะเป็นแบบช่องใส่แบบนี้นั่นเองนะ สีเหลืองน่ารัก ราคาเขาอยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ เนี่ยถ้าเกิดใช้แบบนี้นะ อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็มี card holder อีกหนึ่งอัน แล้วก็มีกระเป๋าสตางค์สักอีกหนึ่งอันอย่างนี้ แล้วก็อยู่ในกระเป๋าของเราทั้งหมดเลย ชีวิตก็คงจะมีความสุขมาก เพราะว่าลูกๆของเราเนี่ยแตกหน่อออกใบ มีลูกชายลูกคนเล็ก มีลูกคนสุดท้อง เยอะแยะมากมายไปเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับจะเพิ่มกิเลสให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับการแบบเลือกใช้กระเป๋าสตางค์ของ Chanel นั่นเองนะครับยังไงก็ลองเลือกกันดีๆสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับร้าน Usedbrand แปดแปด มากๆที่ส่งกระเป๋ามาให้พี่วิวได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจอยากที่จะซื้อกระเป๋า Chanel นะพี่วิวแนะนำเลยร้าน Usedbrand แปดแปด นะคุณเอรี่เป็นเจ้าของร้านนะครับน่ารักมากแล้วก็แบบให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระเป๋า Chanel ได้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุก seasonal ทุก holo พูดคุยกับคุณเอรี่ได้เลยนะครับในช่องทางของ Usedbrand แปดแปด นั่นเองเดี๋ยวพี่วิวจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วยังไงก็ตัดสินใจกันให้ดีก่อนซื้อละกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ